เสียกับไผเด้ ลอยหั้นแหละจั่งบ่มีคนเก็บเหรียญ
ถ่ายรูปให้หน่อย
เอ้าลอยนำหมู่อยู่บ่นี่
ถ่ายทางไหนก็ได้ จอยหันหน้ามาแน่จอย ใส่แม็กก็ถ่ายรูป
สบายดีพี่น้องสำบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องช่างไผ่ล้อมพี่น้อง สบายดีตอนดึกเนาะหากันเลิกงานมาอาบน้ำกำลังสิพากันไปอ่าเที่ยวงานบุญลอยกระทงพี่น้องเนาะมื้อนี้คือเป็นมื้อลอยกระทงเนาะก็คือว่าสิพากันไปลอยกระทงอะไรพี่น้องนัดกันไว้แล้วจะไปลัดรถนำกันจักหน่อยเขาอื่นไปแต่เว้นพู้นสิเพิ่นยังบ่ได้ไป <laughs> หากันเลิกงานพี่น้องเพราะว่าอ่าเลิกงานสี่ทุ่มเนาะกลับมาห้องแล้วก็อาบน้ำแล้วก็พอดีตอนนี้ก็ห้าทุ่มสามนาทีพี่น้องไป <laughs> รอลงเครื่องออกไปลัดเจเน็ตอยู่ทางใหญ่พี่น้อง <laughs>
ไปใช้ไปใช้
ผู้บ่าวผู้ไทย
ซื้อไป
จ้า
ซื้อไปไม่ใช่
ซื้อไปแล้วยังเบิด
ไปเพื่อไปเพื่อเนี่ย
ไปได้วันเขาเจดาไปก่อนหน่อยดิโรงเรียนพี่บูล
แถวดินแดงนี่นะ
เออทางไปดินแดงนะ
ใกล้ๆไป
เจ้าจะไปทางไหนนี่ไปห้องเขาอันนั้นนะเออเห็นที่เพิ่นเปิดเพลงกันอยู่ไปเพราะว่าบ่าวช่างเคยไปได้ทีหนึ่งพี่น้องอยู่โรงเรียนพี่บูลเนาะเพิ่นจัดงานล็อกห้องเลยส่งเป็นมันเป็นโรงเรียนเนาะบ่แม่นวัดเนาะเป็นโรงเรียนเคยไปปีแล้วนี่พี่น้องครบรอบหนึ่งปีเนาะที่เฮ็ด
ไปห้อง
YouTube มาเฮ็ด YouTube ปีแรกก็คือไปเที่ยวอ่าบุญลอยกระทงอยู่วัดเอ้ยอยู่โรงเรียนพี่บูลนั่นแหละพี่น้องครบรอบหนึ่งปีพอดี <laughs> ว่าสิพากันเฮ็ดงานแล้วแล้วสิไปเลยบ่ได้พี่น้อง <laughs> มันมีแต่กินน้ำมันเนาะในกระโตเพราะว่าทอดไก่เด้เรียนกดเอาเงินเท่าใดร้อยหนึ่งบ่เดี๋ยวไปกดเงินก่อนพี่น้อง นั่งรถยังไป
รับเลิก
สามหลอดเลยนางแท็กซี่ไปหา ไป
เอามานั่งท่า หาก็เลิกงานบ่นี่นะ อ๋อเลิกเลิกกันเลย
แล้วที่เราไปก่อน
ได้ค่ะ
ได้แล้ว
ไปใช่ก็
โรงเรียนพี่
เรียนพี่บูล นั่งรถตุกๆไปพี่น้อง
บ่ายเช้า
อ่าไปแล้วไปไป เอาถึงก่อนเลย แล้วสินั่งนั่งทั้งอันนี้มัน <laughs>
อยู่แถวๆไอ้สามเหลี่ยมดินแดง
เออนาที่แม่นั่นแหละแม่นว่าจะได้ตรงนี้มันอยู่บ่หันบ่
ฮะ
เพราะตอนนั้นไปโรงเรียนพี่บูลนั่นเหรอวะ
อ่าลงอากาศเลยนะ
บอลแยกดินแดงนะบ่
เลยไปอีกนิดนึง
เลยบ่ ไปไป
ไปไปติด
โซเฟอร์รถบ่จักทางพี่น้อง <laughs> เบิ่ง จี พี เอส มาเลยกันโทรถามทางเขามา เราว่า เราว่าเราบ่เคยมาแถวนี้ เคยมาอยู่แต่ว่าบ่จักโรงเรียนพี่บูลมันอยู่ไส ฮะ เออกระทงก็ยังหลายอยู่เนาะเฮามาปีแล้วนี่ กระทงเบิดได้ตอนเฮามานะ ใครแต่เฮาเตรียมกระทงมาเลยพี่น้อง <laughs> ซื้อมาแต่บ่อนบ่อนอยู่
กระทงไหมจ้า
กระทงก็ยังมีขายอยู่เนาะ เสียบ่ซื้อได้ไหม มันยังบ่ได้มีกระทงบ่ เด้ลอตเตอรี่ จะให้ซื้อกระทงบ่
ให้แบงค์ร้อยบอกให้ได้ร้อยนะ
กดมากินเองแล้วลอยหนึ่ง ฮะ ยังลอยหนึ่งเลยเพิ่นเดี๋ยวตัว <laughs> กดมาเถื่อละร้อย เดี๋ยวซื้อกระทงกันพี่น้องให้เพิ่นซื้อกระทงกันเพราะว่าบ่สั่งซื้อมาแล้วแต่บ่อนอยู่ เดี๋ยวให้น้องซื้อกระทงกันเพราะว่าเข้าไปแล้วจะมันออกมายากกันนะพี่น้อง มันต้องได้ซื้อบัตรเขาบ่
ค่าเข้าคนละหกสิบ
ฮะ
คนละหกสิบ
คนละหกสิบค่าเข้านะ
เออมาแบ่งร้อย
คือ แพงแต่ว่าไม่ร้อยได้ส่งซื้อน่ะนะ ละหกสิบบาทนี่ ทีนี้มีเงินแบงค์ร้อยบ่ <laughs> คนละหกสิบบาทเสียค่าเข้าอ่ะ ป้า
มีแต่แบงค์พันนี่แหละ
มึงมีบ่ส่ง
ผมมีแล้วจ่ายผ่านข้ามนอกอะไรกิน
มีเงินแบ่งพระใบพัน
ประมาณจะคน อันนั้นมีเท่าไหร่คะ
เอาคอย
อันนี้ก็พอดีแหละเด็
หกสิบ ไว้ก่อนถือไว้ก่อน อันนี้ร้อยสาวเลยเดี๋ยวติดเจเน็ตร้อยหนึ่งโอเค ไป เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนพี่น้อง ต้องมีขาเข้าไว้
ได้เลยนะครับ จุดเทียนก่อนครับจุดเทียนแล้วก็ต่อธูปนะครับ
ต้องได้เรียนคิวก่อน ส่งหกสิบบาท
ระวังนะฮะระวัง นะครับ
ปีนี้คนหลายพี่น้องเนาะคือขึ้นกว่าแต่ปีก่อนนะปีแล้วนี่คนไปหลายปานนี้
ไป
สิไปร้อยเลยบ่เนี่ยนะ
เชิญนะครับเชิญนะครับ
เข้าไปร้อยเลยบ่กับไผได้ส่ง
เชิญครับเดินลงตรงกลางนะฮะ
อ่านะครับ ไม่ต้องลังเลเลยนะครับเดินเข้ามานะ
กับไผ
ระวังหลังนะครับใครลอยแล้วขึ้นมาฮะ
ครับไม่ต้องเขินอายเลย สี่สิบบาทเท่านั้นนะครับการกุศลล้วนๆเลย
ใครลอยเสร็จแล้วขึ้นนะครับ
ซื้อกระทงเท่ากับทำบุญนะครับ
ระวังหัวทิ่มลงไปนะฮะระวังหัวทิ่มนะครับ
เรานำเงินไปบำรุงการศึกษานะครับ
จุดไฟก่อนไหม
อีกไม่กี่วันก็จะ
ไปไป
โน่น
หมดวันลอยกระทงแล้วนะครับ
ไฟอยู่นี่นะครับไฟอยู่นี่
รักษาประเพณีของเราขอขมาพระแม่คงคาแล้วก็ยังได้บุญอีกสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
ไฟอยู่นี่นะ จุดไฟก่อนนะครับจุดไฟก่อนไหมจุดไฟก่อนไหมเอาไฟดับเหรอ
สี่ บาทนะครับสี่สิบบาท
โซเฟอร์ก็ซิ่งขนาดมากี่นี่ก็ใครแต่บ่ตกรถพี่น้องเลย
จุดไฟก่อนไหม
แล้ว
โอเค เชิญครับเชิญครับ เดินขวามือนะฮะขวามือลงไปเลยฮะ
สี่สิบบาทนะครับเงินสดได้สแกนได้เลยนะครับ
เชิญครับเชิญครับ เดินเดินผ่านไปเลยนะครับเดินเลยไปทางนู้นนะฮะ
ไปบ่ได้วะ
เดินเลยเลยฮะเดินเลยไปเลยทางนู้นเป็นทางขึ้นนะครับ
อ่าอย่าเพิ่งเดินเข้ามานะครับท่านยังไม่มีกระทงนะครับท่านแวะซื้อ
ระวังระวังครับระวังหัวทิ่ม
กระทงกับเราได้ก่อน
ไปพี่น้องเดี๋ยวย่างไปข้างหน้าทางนี้เต็มเลย
สี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
ระวังหัวทิ่มนะ
มันเลิกพร้อม
ครับเดินขึ้นทางนู้นได้เลยนะครับเดินขึ้นทางนู้นได้เลย นะทางออกมาแล้ว
เป็นตาย่านตกป่องอันนี้ เละร้อยและน้ำมันถังอยู่นี่เจเนต เจเนต
มันปีน
เละปล่อยอยู่นี่นี่
มันปีนได้ลอย
ฮะ
ปีน
เอาน้ำมันแห้งดิ เฮ้ยแข่กระทงแข่ก็มีว่ะ <laughs> ปล่อยเด้มันมันจังมันจังไหลไปเลยเด้ เฮ้ยกระไพได้ส่งจุดเลย
เจ๊ดาอยู่ใส่เดี๋ยวบอกว่าอยู่คอนเสิร์ต
เนื้อเราอย่างมันก็ไปทางไหนเลย จุดเลย
เบิ่งเบิ่งหาเหรียญใส่ก่อน
เตรียมเตรียมเตรียม วงดนตรียังมาปีนี้ ลำไยบ่ แม่นนะปีแล้วไหนคือลำไยมา คนหลายเลยพี่น้องปีนี้หลายกว่าแต่ปีก่อนๆ แล้วเหรอบ่ ถือกล้องอะไรส่งไปมั้ยเอาเอาเอาใส่กระทงก่อนค่ะ <laughs> จักบาท
สิบบาท
<laughs> ใส่ลายแต่ว่า สิบบาทอ่ะ
มาใช่ไหม
เป็นมือกล้องเลย นี่แหละบ่ ตายเอาคู่ มือกล้องต้องรู้จักมุมลิ้น ถอดออกได้บ่ ถอดได้บ่วะ ใช้กับไฟเด้
ร้อยหั่นแหละจะบ่มีคนเก็บเหรียญ
ถ่ายรูปให้หน่อย
เอ้าร้อยนำหมู่อยู่บ่นี่
จอยหันหน้ามาแน่จอย ใส่แม็กกะถ่ายรูป
โอ้
<laughs> ยังบ่แล้ว <laughs> อยู่
ไปเมื่อห้องเลยนะนี่
เพื่อสิได้ลอย มาก็เพื่อสิฮอดโซเฟอร์บ่จักทางมาพี่น้องหลงทาง ซิ่งเป็นซิ่งจะว่าจักสิตกฮอดรถ <laughs> นั่งบิดหน่อยเดียว
ร้อยเลยได้
<laughs> ส่งสิลอยกระตุน
ร้อยเลยได้
<laughs> ห้องกับอ้ายมันสูงกว่า
บาทนะครับเรานำราย
คนหลายเลยพี่น้องคนหากันเริ่มหลั่งมาเนาะว่าสิเบิดแหละเด้อก็ยังบ่เบิด
การศึกษา
ยังหลั่งมาอยู่
สามสิบบาทเท่านั้นนะครับถอด
เวทีน่ะที่อยู่ฝั่งนั่นพี่น้องเพราะว่าปีแล้วนี่บ่สั่งมาเวทีอยู่ฝั่งนั้นอยู่ข้างในต้องย่างเข้าไปอีก ไกลเติบถ้าคนหลายก็ใช้เวลาโดนเติบ
นะครับที่ยังไม่มีกระทงเดินผ่านไปผ่านมานะครับ เลือกซื้อเลือกชมกระทงกันก่อนได้นะครับสามสิบบาทแล้ว
ตอนนี้นะได้ก็อยากหิวข้าวตอนนี้
แล้วเนี่ยตอนนี้ของมันถูกแสนถูก
สามสิบบาทเท่านั้นนะครับสามสิบบาทนะครับ
จ้างเขามาอีกหกสิบบาท แพงเถอะวะ คิดว่าเข้ามาฟรีเหรอวะ
ได้ยินเสียงแล้วเดินมาเลยอะไรสามสิบบาทมันคือกระทงจะสามสิบบาท
บรรยากาศรอบๆพี่น้อง คนน่าสิบ่หลายทางนี้อาจสิเข้าไปทางในคนน่าสิหลายกว่านี้ มาเบิ่งลำไยบ่เห็นลำไยซ้ำพี่น้อง <laughs> อู้เข้าไปในพู้เลิกเลิกเข้าปกติเขาสิตั้งนี่นี่ในเดินบานนี่อันนี้ตั้งอยู่ในพู้ตั้งอยู่ในโรงเรียน ร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง <laughs> บ่เข้าดีกว่า คนหลายโพดอึดอัดหายใจบ่ออก ปกติเขาสิตั้งนี่เด้พี่น้องในเดินเดินกีฬานี่แต่ว่าปีนี้เขาเอาเข้าไปข้างในพู้น อ่าแบ้ ก็ต้องป้อนนมมันบ่สู แบ้ แพะ แบ้หรือแกะวะ กับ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 กระต่าย อืมเบิ่งสิให้เบิ่ง หมาแท้นะทรงเนี่ย แม่นนะ หมาแท้หรือหมากระตุ้น
อ้ายยา
<coughs> คือว่าหมาแท้เด้ได้เบิ่งคือคักอะเด้หมาน้อยๆ <coughs> ได้ทรงหมูงามซ่าอยากได้อยู่ งามเนาะ มันออกบ่มีสายแบบเรียบๆสแตนเลส พอได้แต่เบิ่งพี่น้องบ่มีเงินซื้อ <laughs>
แนมไว้กินไป
ฮะ งามอยู่เด้ น้องบ่สั่งมักเป็นสไตล์เรื่องนี้พี่น้องแบบวัยรุ่นเลยเนาะแต่ว่าสั่งบ่มัก <laughs> มักแบบเรียบๆแบบเรียบๆใส่สบายๆบ่มักแบบมันเป็นสีสันเจิดจ้าอะไร แต่ว่าน้องบ่สั่งมักเห็นบ่มันมักใส่สุดเลยสิ ปกติเขาตั้งในพี่น้องปีแล้วนี่เด้เดินกีฬาในสนามฟุตบอลนะแต่นี่เขาเข้าไปผู้เอาเข้าไปในผู้ เล่นอยู่ใน มันเป็นโรงโรงโรงทานหรือเป็นโรงอะไรโรงบอล อันนั้นอะไรพี่น้อง อยู่ในผมคิดว่าอยู่นอก คนเต็มอยู่ลำวงพี่น้องคนเต็มอยู่หน้าห้านทางในผมอยากมีฝั่งนี้กับเต็มอยู่ทางนอกฝั่งอันลอยกระทงพุ่นแหละ
เจ็ด เจ็ดไปต่อหมายเลขตัวต่อไปหลักเดียวตัวเดียวหมายเลขสาม
อยู่ในโรงมะกระพุ้งพี่น้อง ไปอยากได้กระตุนสัตว์บ่แตกสัตว์บ่เป็นพี่น้องมันบ่แตก
เบอร์สาม
มันต้องแตกเบิดสามดอกอย่าได้สามดอกยี่สิบบาท
เบอร์สามหมายเลขสามดูกันให้ดีนะอย่าให้พลาดนะ เบอร์สาม
คนหลายพี่น้องข้างในบ่ได้บ่ได้เข้าไปซ้ำ เข้าไปฮอดแต่ครึ่งทางแล้วก็ออกมาเพราะว่าคนมันหลาย
เบอร์สาม ไปต่อ ไปต่อนะหมายเลขตัวต่อไปครับหมายเลขยี่สิบหก
แยกสัตว์มากุ้งเลย
เบอร์ยี่สิบหกหมายเลขยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกดูกันให้ดีนะฮะหมายเลขหลายลูกแล้วนะ
สัตว์มันส่งฟุ้งส่ง ยิงปืนก็ได้อะ
ไปต่อ
บ่แตกก็สัตว์บ่เป็น
ไปต่อนะหมายเลขตัวต่อไปนะฮะหมายเลขยี่สิบห้า
สิบห้าลูกห้าสิบบาท
ดูทุกลูกเลย ยี่สิบห้า
อันนี้โซน โซนเขาเอิ้นอิหยังวะ
ยี่สิบห้าดูกันให้ดีนะฮะอย่าให้พลาดนะไปต่อ
บริษัทมากุ้งอะนะพี่น้อง ยิงปืน ปลา หมักบานบ่หรือยังไงแหละ
ไปต่อนะหมายเลขตัวต่อไปหมายเลข
ซื้อเป็นโตในโตจักบาทวะนี่
สิบห้า ยังนะเบอร์สิบห้าหมายเลขสิบห้า
พอได้เบิ่งแต่เขายิง
สิบห้าดูกันให้ดีนะสี่ลูกติดกันนะตรงไหนก็บินได้นะฮะไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางนะ
ยิงได้ไหมจีแนท
สิบห้า สิบห้าไม่บินไม่โกไปต่อ ส่งสายตามายี่สิบ ไปต่อหมายเลขตัวต่อไปครับรวมขึ้นมาแล้ว สูงที่สุดในจักรบอลหมายเลขสามสิบ
อันนี้ยิงปืนแล้วดาวหายเอาไปเลย บีบีกันสุดละยี่สิบบาท
เบอร์สามสิบเออนั่นหนึ่งสองสาม
ยิงให้ดาวหายแล้วเอาไป เลือกกระสุนได้เลย
สามสิบจ้าแล้วก็บิน โถ สามคนพนักงานตรวจสอบตัวเลขแล้วบอกคุณพี่ได้เลย
คนเริ่มจางเลยพี่น้องเมื่อกี้คนหลายแฮง
รอบนี้บินชนกันของรางวัลแบ่งกันนะฮะ จบรอบครับ
มีแต่สิเมื่อแล้วบัด จังโมงเลย เที่ยงคืนพี่น้อง มาหลอกกับหิวเข่าวซ้ำกินกระปุ่นนะกะยา อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบไว้อยู่บ่อนนี้แหละเนาะ ถ้าเขายิงปืนแล้วอะไรก็มีแต่สีกลับพี่น้องเมื่อห้อง บ่ไหวพี่น้องอย่างหลายก็ลอยแข้งลอยขาบ่บ่ได้ย่างดนเลยตั้งแต่มาเฮ็ดงานในกรุงเทพก็บ่ได้ค่อยได้ย่างบ่ได้ค่อยไปไส มีแต่ขึ้นรถ มาย่างเลาะบุญมื้อเดียวนี่ก็งานบุญมื้อเดียวนี่ก็ ลอยเบิด มาพี่น้องแล้วพ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง จะได้ก็ฝากพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสั่งไปรอบนี้เด้อพี่น้องแล้วพ้อกันคลิปหน้าเนาะ